ค่ะพี่น้องที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือหมากเด้อพี่น้องหมากคัดที่จะเอาไปเพาะพันธุ์ เอาไปเพาะเองนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่เพิ่นสั่งเขามาเพิ่นสนใจนะคะ ว่า ที่เอาสิเอาไปเพาะเองจ้ะจะเอาไปเพาะเองเด้อ เพิ่นสอบถามเขามาว่ามีบ่มีอยู่เด้อจ้ะหมากที่จะเอาไปเพาะเองก็จะคัดประมาณหน่วยซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ ประมาณหน่วยซ้ำนี่หมากอยู่สวนนี่บอกเลยว่าเป็นหมากบ้านเด้อพี่น้อง เป็นหมากพื้นบ้านบ่แม่นหมากตูดแหลมหรือหมากเวียดนามจะบอกเลยว่าเป็นหมากตูดเอ้ยบ่ได้บอกเลยว่าเป็นหมากตูดแหลมนะคะ ก็คือว่าเป็นหมากบ้านเนาะสำหรับผู้ใดสนใจที่อยากจะ เอาไปเพาะเองนะคะสั่งไปเพาะเอง พี่น้องก็สามารถสั่งได้นะคะใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าสนใจติดต่อมาที่เบอร์ที่อยู่หน้าจอนี้ได้เด้อค่ะ จะขายหน่วยละสองบาทเด้อพี่น้องนี่หน่วยละสองบาท สำหรับผู้ใดที่สนใจ ที่เอาไปเพาะเนาะ เมื่อนี้ลูกค้าเพิ่นก็สั่งอยู่ประมาณสามสี่ร้อยหน่วยเนาะเพิ่นที่จะเอาไปเพาะเองเพิ่นสนใจที่จะเอาไปเพาะเองนะคะ นี่หน่วยก็จะประมาณนี้ เป็นหมากบ้านเด้อค่ะ เป็นหมากบ้านนะคะ นี่ตอนนี้ก็จะคัดให้เพิ่นเนาะจะเลือกหน่วยใหญ่จะคัดหน่วยใหญ่สำหรับการเพาะพันธุ์นะคะ ค่ะสำหรับผู้ใดสนใจกะ ติดต่อเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ